ช่อง Tp Racing g เ n k นะครับโอเควันนี้เราจะมาหาหนูนะครับหนูนะครับหนูไหนครับหนูต้นขนนหนูต้นขนนห้อยอยากต้นขนนเลยเราไปขึ้นนำอะไรอยู่ต้นขนนเนี่ยขึ้นมาทำไมบักลงก่อนลงมาก่อนเอามาถอดออกทำไมล่ะถอดนี่ตอนแรกมันใส่อยู่กะขั้นไหนน้อยถอดไปนี่เนาะคุ้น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 ะ ตลอกทำไมวะเจ้าลุงก่อนลุงไงวะเจ้าก่อนเจ้าก่อนเจ้าก่อนลุงลงลุงลงโอเคครับทีนี้ก็จะมาลองกระสอบใบนี้ครับใส่กับซูนิกนี่เครื่องเดิมหัวเดิมลูกไม่เดิมลูกไม่เดิมมไ่บอกด้วยลูกอะไรเพราะว่าไม่รู้นี่ครับเจ้าของรถเลยครับเเข้อใบนี้นะเป็นท่อ ก็สเปค74ชัก14นะครับก็าใส่กับรถเครื่องเดิมจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูเสียงมันจะลั่นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะออันนี้เครื่องเดิมนะเนี่ยเครื่องเดิมเลยหัวเดิมแต่เครื่องไม่เดิมกับหัวเดิมนี่เพิ่งทํามาไปกินยังใหม่ๆอยู่ดูภายนอกขค่ขาๆนี่เดิมเหมือนเดิมๆนะภายในไม่เดิมเนี่ยข้างนอกสนิมเมื่อในสนามไปดีหรือเปล่าก็ ไม่ใช่สนามร้อยเมตรเลยนะสนามย่านี่มาเทียบขนาดคอต้ดูนี่เนี่ยทำแคมป์ดิมนี่นี่ขนาดคอต้นยังแหวนหม้อสวบมันได้น่ะเอาขนาดคอต่างกันเลยเฮ่อต่างกันเยอะเนี่ยควรจะหาเจอแน่ทองไนี่ไปหลบอยู่บนต้นไม้ตรงนั้น มาเดี๋ยวมาดูกันอดูแลใส่ผู้เจ้าของรถจะเสียดียากใสโอเคครับจัดปาดึงก่อนมาต่อเดิมออกก่อนนะครับนะครับเป็นน็อตน็อตเดิมๆเลยนะเห็นไหมขนาดน็อตยังเดิมอ่ะเอาเบอร์สิบสองสองตัวเนื้อใส่ก่อนอ๋อจับใบเขื่อนร้อนเห็นนัดเรือที่มันต้องแบบใช้รถเคียนหุนเนาะ ไอานอตัวเดียวนักเป็น0ิบตันมารอดูว่าหูยืดมันจะยืดได้ไหมนะเพราะว่าต่ออ,อันนี้มันเป็นของต่อสี่วาลนะเนี่ยต่อสี่วาลต่อของเครื่องสี่วาลเครื่องซีดีนั่นแหละมาใส่กับเครื่องเดิมจมะมาใส่กันได้นะครับ ่อะไรก็ไม่ได้แล้วจับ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 เออจะของห้จับดิเออไม่เล่นเลยหูยิ้มารสาโอเคเดี๋ยวไปรอดูตอนใส่เส็จเลยดีกว่าอาจจะต้องตัดเติมอะไรบ้างนิดหน่อยมาโอเคออกมาแล้วท่อดเดิมอือดีดูปลายดูปลาย่อเดิมมันทะลวงมายับนี่เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วหูดูสภาพเ็นเดนดูขนน ดูคอทอ่อพอเนี่นี่ดูแขนขอ,ขอทอ่อว <laughs> ัดก,กันได้อโอ้โห <laughs> ในสมองคิดอะไรอยู่ตอนนี้ในสมองคิดอะไรอยู่อเอาลดเครื่องดื่มมาใส่ไม่ใช่เครื่องดืม่มเออเครื่องดื่มมันแหละมาใส่มาใส่ท่อของสี่วาลเออสี่วาลให้พอสเปคลูกตุยจังหากใส่ลูกเล็กเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวไปชมอ่ะ อยู่บ้านติ๊กช่งได้อย่างเดียวนะเดี๋ยวออกไปขับเครื่องลอกให้ชมนิดนึงโบที่อยากไหม้าดูเขาเนี่ยเสียงก็เงียบแนี่มันทอผ่าเนี่ยเพื่อนเออเสียงมั่เงียบแต่ไวะ 好，我将镜头开始四倍，我们去那边。 เงียบมากเงียบเงียบมากเดี๋ยวเดี๋ยวรรไปดูตังขับกันโอเคไป<ะ>ไป<ด>เดี๋็กของรถออกเลยไปอ<ะ>ืมไม่ไ,ได้ด่าหัวทำ<ง>ไมทำไม โอเคครับตอนนี้แล้วก็มาถึงแล้วนะครับนี่หางยิมชวนนะครับไม่รบกวนนะครับไม่สร้างความตระหูให้ใครนะครับเขี่ยออกมาก็รบกวนก็เคออกมาก็รบกวนแล้วครับถนนนี้ก็เรียกโปรแลน <laughs> หนถนนนี้โปรแลนด์ครับไปลองรุ้นะครับมาบเราให้ตัวขับเราลองออกตัวให้ดูแปบ๊บหนึ่งสักนิดสักเล็กน้อยนี่เดี๋ยวเราออกไปขุางบนเดี๋ยวเราเปิดฟังเสียงหน่อยเปิดฟังเสียงหน่อย พังพังเรากำลังบนกับเสียงมันก็ดังดีเรอมาเรามานะครับแมเสียง ไม่ดังใครไม่ดังมาดังอยู่เด้อเอาปากกามาวงนี่นี่นี่ซับสองอย่างลอยโอ้โหแรงวไหมแรงวไหมมันมันเบาเกินไปมันจุนเบาไว้เกินไปมันเป็นไงแบบอาการแบบประมาณลดลูกเล็กใส่โท่ลูกโตนี่อาการเป็นไงครับก็ได้นะได้ไหมบินดีไหม มันเป็นยางเดิมด้วยไงยางมันใหญ่ในนี่ยางโัวใหญ่เนี่ยด้วยแล้วที่สำคัญแข็งด้วยเมื่อกี้ออกตัวมันเลยสะบัดหน่อยลองลองสักรอบออกออกตัวลอยได้ไหมเป็เออกตัวลอยออกตัวลอยเอ่อเดี๋ยวได้ไม่ได้ยางแข็งเกินยางงแข็เกิอ่ะลองลองสักรอบคุมไม่ไหวเมื่อกี้ก็คุมไม่ไหวเมื่อกี้เอาตรงไหนวะเออลืมบอกไปอยากควายนะควายยางมันแตก เจอนะใส่เนี่ยไอเครื่องเอวท่อของสี่วามาใส่นี่ต้องหูยึดนะครับยึดไม่ได้นะม,มันเลยมานี่หูยึดเดิมมีอยู่ประมาณตรงนี้เลยเลยมาเยอะเลยต้องเอาขายึดทีแถมมาก้ะถ่อกมาใส่ให้มาขับอะไรเนะี่ยโอ้ให้มาขับอะไรเนะี่ยเหมือนรนะ้อยโลโอเพนน่ะดูดิมาขับรถดิ ดูหุ่นอย่างแต่ก่อนน้อยๆเยจะไม่ว่าสักคำเลยเนี่ยดูหุ่นคนกระดุษช่วงนี้กินดีอยู่ดีนะครับเน้นหวานเน้นหวานรับประทานหงายนะชย่วงเี้ยเนี่ยก็ถ้าสำหรับเรื่องเสียงท่อยกให้เลยได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นลูกเล็กก็ใส่ได้เหมือนเดิมถามว่าเสียงโอเคไหมโอเคแน่นอนครับออกบิดดีเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันเสียงมันจะไม่ใหญ่เท่าไอ้พวกลูกตัวโตใสเนาะใช่ครับเสียงมันจะไม่แตะเท่าสีเบาแล้วที่สําคัญอย่ามาลองในที่อย่างนี้นะครับเขาด่าเอาแต่มีแต่ป่าเด้อแถวนี้แต่ก็ยังมีคนมาออกหาทํางานอยู่นะครับก็รบกวนเขานิดๆหน่อยๆก็พอครับพอหอมปากหอมคอพอได้ฟังแค่นี้ก็พอเนาะครับผมดูไปว่ามันดังมันก็วิ่งได้เลยเนาะแต่โล่งๆหน่อยไหมใช่โล่งๆหน่อย นก็ถามว่าในเรื่องความดังมันไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับมันดังเพอมันดังเพอขับเบาๆนี่ก็ในชุมชนนี่สบายเลยครับในโรองสตาร์ทเดินเบาธรรมดาให้ฟังมันมันดังดังเงียบๆนะครับมันไม่ดังเยอะ๋ยวไม่ดังเลยจะกัวผายเด้อ ตัวใส่เสียงมันจะออกแปลกๆเนาะเสียงมันจะแพร่แพ้ออกแน่นอนอันนี้มันไม่ไม่ค่อยแพ่เท่าไหร่นะต้องบีดแบตรอบงสูงหน่อยๆเนาะดูเจ้าของรถมองนะครับดูของรถเขมิ่เราเออรถกูมือมาขับทำอะไรนี่วะน้ำตาจะไหลเลยนี่เดี๋ยวได้เจอคันบอกคันบักบัวเดี๋ยวผมออกตัวให้ดูอีกรอบมาเปรียบเทียบกันเนาะเสียงเสียงมันว่าเสียงคันนี้กับคันนู้นเป็นยังไง ขนนมสเตปอะไรไหนลองลองเกลื่อนๆไม่ได้ขนนขนุนหมกดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวลองมาชมในคลิปดีก่อนเนาะรู้ได้ว่า<ม>เนี่ยท่อใบเนี่ยเป็นของมันน<ม> <laughs> ่ะบอกะไรเห็นเห็นเล็กๆแต่พริกขี้หนูนะครับบอกเลยจี๊ดแน่นอนนี่อ่าก็ประมาณเนาะคลิปนี้ก็มาลองให้ดูเนาะครับผมขอ,ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์กดซับสไคร b ์ด้วยครับออขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันชิปหน้าเอามาบูมาลองทุบ <laughs>